นะครับสวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน
ก็ได้น้ำ
จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์
เอาแล้ว
สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับก็จะนำท่านเนี่ยนะครับที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับว่า เวลาครูทำคลิปเนี่ยนะครับก็คือมันเป็นปัญหาของรถยี่ห้อนั้นรุ่นนั้น ซึ่งรถยี่ห้อนั้นรุ่นนั้นเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาแบบเดียวกันแต่ว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยมันเกิดได้ได้หลากหลาย ครูก็บอกว่าเฉพาะรถคันนี้นะที่ปัญหาที่ครูเจอแล้วครูครูแก้ปัญหารถคันเนี้ยเพราะมันเกิดจากอะไร ก็เรื่องมันก็มีอยู่ว่านะครับ มันเคยมีรถ Honda Wave หนึ่งร้อย เอส คันหนึ่งเขามาให้ครูเช็คเนี่ยนะครับก็คือเขาบอกว่ารถของเขาเนี่ย เปิดสวิตช์กุญแจแล้วเนี่ยแล้วระบบไฟอะไรเนี่ยมันไม่มีมันไม่ทำงาน แล้วก็ติดเครื่องเนี่ยไฟหน้ามันติดอยู่แค่ข้างเดียว ซึ่งเจ้าของรถเนี่ยเป็นสุภาพสตรีเขาก็ยังรู้เลยว่ารถของเขาเนี่ยมันผิดปกติ เพราะรถที่ดีรถที่ปกติปกปกติเนี่ยพอเราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยถ้ารถที่เป็นระบบเกียร์ก็จะมีสัญญาณไฟบอกเกียร์ติด ไฟเลี้ยวถ้าเราเปิดสวิตช์ไฟเลี้ยวก็จะติดกดแต่แต่ก็จะดังถ้าบีบเบรกหน้าเหยียบเบรกหลังถ้าหลอดไฟเบรกไม่ขาดหลอดไฟเบรกก็จะต้องติด ซึ่งในรถคันนั้นเนี่ยนะครับสาเหตุที่เขาเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยแล้วไฟมันไม่ติดก็คือ แบตเตอรี่เนี่ยมันไม่มีไฟ นะฮะเดี๋ยวครูจะอธิบายทำให้ท่านดูเป็นทีละขั้นตอนคันนั้นนะแบตเตอรี่คือมันไม่มีไฟ พอครูเช็คแล้วแบตเตอรี่มันไม่มีไฟครูก็เลยไปเอาแบตเตอรี่ของโรงเรียนเนี่ยที่ไว้ใช้สำหรับฝึกสำรองใส่รถชาวบ้านรถนักเรียนนั่นแหละเอามาใส่แทน พอมาใส่แทนเสร็จปุ๊บนะครับเปิดสวิตช์แจไฟเลี้ยวอ่าเปิดสวิตช์แจสัญญาณไฟเบรกมีแต่มีนะครับ แต่ไฟเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ยังไม่ติด นะฮะครูก็เช็คต่อไปก็ปรากฏว่ารถคันนั้นเนี่ยไอตัวที่ทำให้มันมีสัญญาณไฟเลี้ยวเกิดการกระพริบได้เนี่ยก็คือตัวเนี้ย เราจะเรียกว่าตัว flasher หรือบางท่านอาจจะเรียกว่ารีเลย์ไฟเลี้ยวเราไม่ว่ากันนะฮะนี่คือตัวที่ตัดต่อวงจรไฟเลี้ยวให้ไฟเลี้ยวมันกระพริบ นั้นครูก็เลยต้องเปลี่ยนตัวนี้ไปอีกหนึ่งตัว นะครับรถคันนั้นก็คือสรุปว่า แบตเตอรี่ไม่มีไฟแบตเสื่อมเปลี่ยนแบตเปลี่ยนตัว flasher หรือตัวรีเลย์ ก็มีคนเข้ามาชมกับคอมเมนต์ขอบคุณครับครูอะไรก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งที่ปุ้ยอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ นะครับ โทษนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวันสองวันเนี่ยนะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ท่านฟังให้ดีนะครับ เขาบอกว่า โคตรมั่ว ไม่เกี่ยวกันเลย รถผมรุ่นเดียวกันถอดแบตออกไฟเลี้ยวยังติดเลย เขาบอกว่าครูเนี่ยโคตรมั่วเลย รถของเขาอะนะถอดแบตออกไฟเลี้ยวยังติดเลย พอเขาคอมเมนต์แบบนี้มาครูก็ตอบกลับไปแบบสุภาพนะครับตามที่ปัญญาชนคนมีการศึกษาเนี่ยเขาเขาเขาจะตอบกลับครูตอบกลับไปว่า คอมเมนต์แบบนี้ บ่งบอกถึงระดับการศึกษานะ แล้วก็บ่งบอกถึงอุปนิสัยได้เลย นะ อ่าอีกวันสองวันมั้งเขาคอมเมนต์ตอบกลับมาว่า วิชาแค่ในตำรา
อืม
มันเอามาใช้ในชีวิตจริงไม่ได้หรอก นะครับ นะครูว่านะครับคนคนนี้ คงไม่ได้เกิดมาจากท้องแม่ คงจะเกิดมาจากรูหรือกระบอกไม้ไผ่ นะครับแล้วชีวิตของคนคนนี้ คงไม่ได้รับการศึกษา อันนี้ครูไม่ได้ไปดูถูกหรือไปบูลลี่เขานะเฉพาะคนคนนี้ที่คอมเมนต์แบบนี้นะครับคนคนนี้เป็นคนไม่มีการศึกษา เพราะคนที่มีการศึกษามันต้องไปเข้าในสถานศึกษามันต้องมีตำรา นะฮะวิครูบาอาจารย์จะสอนว่ามารยาทในการจะพูดตอบโต้กับคนอื่นเนี่ยมันเป็นยังไง นะฮะ เขาบอกว่านะฮะวิชามีแค่ในตำราเอามาใช้ในชีวิตจริงไม่ได้ อ่า มีอยู่ประมาณนี้นะทีนี้เดี๋ยวครูมาให้ดูนะครับว่า คนคนเนี้ย นะครับ นะขออนุญาตพูดไม่สุภาพในคลิปนี้นะนะฮะท่านอื่นที่เข้ามาชมท่านอย่าโกรธอย่าเคืองว่าครูพูดจาไม่ดีนะเฉพาะคนคนนี้นะครับ เช้ากลางวันเย็นเนี่ยเขาคงไม่ได้ทานข้าวนะฮะเหมือนที่พวกเราเราท่านท่านทานกันนะครับเขาคงจะทานหญ้านะครับ นะคงจะทานหญ้าแล้วคราวเนี่ยเขาคงจะหลุดออกจากคอกมานะครับ นะฮะหลุดออกจากคอกมาหาทางกลับคอกไม่เจอก็เลยเข้ามาคอมเมนต์มั่วๆแบบนี้ นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนั้นครูก็บอกอยู่ว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่มีไฟจากแบตเตอรี่ แต่เวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ย นะฮะถ้าระบบไฟชาร์จรถท่านยังดีอยู่สัญญาณไฟเลี้ยวแต่ไฟเบรกไฟบอกเกียร์มันก็ทำงานได้แต่มันทำงานแบบไม่เป็นปกติ แสดงว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนไทยเป็นคนต่างชาติ นะฮะเพราะว่าฟังภาษาไทยที่ครูพูดเนี่ยฟังแล้วไม่เข้าใจ นะฮะโอเคนะมาดูเลยครับนะ พี่ปุ้ยตาม ถ่ายไปที่หน้าปัด วันนี้ครูยืมรถลูกศิษย์มานะครับเดี๋ยวรถลูกศิษย์คันนี้หลอดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะหลอดไฟเลี้ยวหน้าเขาใส่เป็นหลอด แอล อี ดี แล้วก็เอาไฟเลี้ยวกับไฟหรี่เนี่ยไปใส่สลับหลอดกันแต่ไม่เป็นไรนะครับมันก็ตามภาษาวัยรุ่น รถที่เป็นปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม พอเราเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บเนี่ย อันนี้เป็นรถหัวฉีดนะมันจะมีหลอด Engine Check ไม่ต้องไปสนใจมันเอาเนี่ยเห็นไหมหลอดไฟบอกเกียร์ต้องติด เห็นไหม ถ้ารถปกตินะครับหลอดหลอดไฟบอกเกียร์สวิตช์บอกเกียร์ไม่เสียนะสัญญาณไฟเกียร์ติดครูกดแต่ แต่ดังนะเดี๋ยวครูเปิดไฟเลี้ยวให้ดูท่านดูลักษณะการกระพริบเห็นไหมครับชัดเจนไหมครับนี่เป็นจังหวะชัดเจน ครูเปิดไฟเลี้ยวข้างขวา เนี่ยชัดเจนไหมครับกระพริบเป็นจังหวะเพราะว่าเขาจะต้องคิดคำนวณว่าเวลาไอตัว flasher หรือตัวรีเลย์มันกระพริบเนี่ย ในหนึ่งนาทีเนี่ยมันควรจะกระพริบกี่ครั้งเพื่อให้สายตามนุษย์เนี่ยมองเห็นและสังเกตได้ง่าย ไม่ใช่กระพริบแบบ slow วาบแล้วก็หายไปแล้วก็ค่อยวาบไม่ใช่หรือรัวแบบเทคเลยแป๊บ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 ไม่ใช่ พวกเนี้ยวิศวกรทางเรื่องพวกเนี้ยเขาต้องคิดคำนวณมา ชัดเจนนะอ่ะพี่ปุ้ยมาข้างหน้า ส่องไปที่หน้ากากอย่างที่ครูบอกนะครับว่าเดี๋ยวเขาสลับเอาหลอดไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับเอามาไว้ตรงนี้แทนนี่นะนี่ติดนะครับ อ่ะ ติดนะครับนี่คือการกระพริบเป็นปกติชัดเจนนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยกลับมาที่นี่ครับ ทีเนี้ยไอ้รถคัน Honda Wave S ที่มันมีประเด็นมีปัญหาก็คืออย่างที่ครูบอกไปว่า รถของของเขาเนี่ยแบตเตอรี่มันใช้มาหลายปีแบตเตอรี่มันเสื่อมมันไม่มีไฟเหลือ ครูก็ตรวจสอบแบต นะครับอ่าเดี๋ยวครูก็จะสมมุติให้ดูนะครูปิดสวิตช์แจก่อนปั๊บ เดี๋ยวครูขออนุญาตถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ นะ สมมุติว่ารถคันนี้ไม่มีไฟจากแบตเตอรี่แล้วนะครับนะครับอ่า พี่ปุ้ยส่องไปที่หน้าปัด ครูเปิดสวิตช์กุญแจ เห็นไหมครับ สัญญาณไฟเกียร์ไม่มีละ เพราะว่ามันไม่มีไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยจ่ายมาเลี้ยงระบบตามปกติครูกดแต่ แต่ไม่ดัง ครูเปิดไฟเลี้ยว เนี่ยไฟเลี้ยวไม่ติด แต่อย่างที่ครูบอกไปในคลิปนั้นนะครับว่า ถ้ารถคันนี้ระบบไฟชาร์จมันยังทำงานได้อย่างสมบูรณ์อยู่ เดี๋ยวพอเราสตาร์ทเครื่องมันจะมีไฟจากระบบไฟชาร์จเนี่ย ชาร์จกลับเข้าแบตเตอรี่ถึงแม้แบตเตอรี่จะไม่มีหรือแบตเตอรี่ไม่เก็บไฟ ไอ้ไฟจากไฟชาร์จเนี่ยมันก็จะจ่ายผ่านสวิตช์กุญแจเนี่ยเอาไฟเนี่ยไปเลี้ยงระบบได้เหมือนกัน แต่มันเป็นการทำงานที่ไม่เป็นปกติ ไม่เป็นปกติคืออย่างไรอ่ะเพื่อให้เราเข้าใจนะครับครูเปิดสวิตช์แจนะไม่มีไฟบอกเกียร์นะเดี๋ยวครูจะสตาร์ทเท้านะครับอ่ะพี่ปุ้ยส่องไปที่หน้าปัด เนี่ยเห็นไหมฮะพอสตาร์ทเท้าเนี่ยสัญญาณไฟเกียร์ว่างก็ติดเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดท่านไม่ได้ตาบอดตาถั่วท่านก็จะเห็นว่า ความสว่างของหลอดไฟเกียร์ว่างเนี่ยมันไม่ค่อยสว่าง แล้วมันก็ลิบหลีลิบหลีตามรอบเครื่องยนต์เมื่ออยู่ในรอบเดินเบา เดี๋ยวครูเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เนี่ยท่านเห็นไหม มันกระพริบผิดปกติความสว่างก็ไม่ชัดเจน ความเร็วในการกระพริบก็ไม่ชัดเจนเห็นไหมฮะอ้าวเดี๋ยวครูเปิดไฟเลี้ยวขวา เนี่ยเห็นไหมครับความสว่างไม่เหมือนปกติ อ่ะระดับความเร็วในการกระพริบไม่ปกติทีนี้เดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวครูลองเร่งดูรถคันนี้จะเกิดอะไรขึ้นครูลองเร่งเครื่องเห็นไหม
ไฟเลี้ยวมีกระพริบเลย
มันติดป่ะครับ
ติด
ติดแต่มันกระพริบไหม
ไม่
ไม่กระพริบพี่ปุ้ยส่องหน้าผมมา ขออนุญาตพูดไม่สุภาพนะครับไอ้ท่านนั้นนะท่านมารับชมอยู่นะกระบือล้วนๆเลยนะครับ นะฮะ คุณคิดว่าคุณรู้อยู่คนเดียวเหรอคือครูก็รู้ครูก็บอกอยู่ว่า ปกติ เขาเปิดสวิตช์แจไฟเลี้ยวต้องติดต้องกระพริบได้ แต่รถคันนั้นมันไม่มีไฟแบต เจ้าของเขารู้ว่ารถเขาผิดปกติเขาถึงเอามาให้เช็ค คุณจะมาคอมเมนต์บอกว่ารถผมรุ่นเดียวกันเลยถอดแบตเตอรี่ออกไฟเลี้ยวยังติดมันก็ติดครับแต่มันกระพริบเป็นปกติไหม นะดูคลิปนี้จบเดินกลับเข้าคอกกลับไปกินหญ้าในคอกให้อิ่มเพื่อเอาหญ้าไปบำรุงสมองด้วย นะฮะอ่ะ มาใหม่ครับนี่เห็นไหมเดินเบากระพริบ
กระพริบอยู่เห็นอยู่
เร่งเครื่อง ติดค้างนะพี่ปุ้ยถอยไปเดี๋ยวครูกดแต่นะครับ
อ้าวดับ
เนี่ย กดแต่แต่ดับถ้าดังก็ดังเหมือนเสียงจิ้งหรีดเพราะไฟไม่พอไปเลี้ยงระบบอ่ะเดี๋ยวครูติดเครื่องใหม่
อีดอีด
นี่นะคันนี้ดูนะครูกดแต่ เนี่ย
อ่าแล้วก็ดึงไฟ
เห็นไหมครับไฟไม่พอไปเลี้ยงระบบอื่นๆดับเดี๋ยวครูจะติดเครื่องใหม่แล้วครูจะเร่งคันเร่งแล้วกดแต่ดูดิว่าเสียงแต่มันดังยังไง เนี่ยเสียงแต่ดังอูดเหมือนคนชรายังไม่มีเสียงพูดเลย ชัดเจนนะครับ นะ ไปทานข้าวนะครับอย่าทานหญ้า นะครับ นะ แล้วอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ จริงๆหน้าที่ครูอ่ะไม่ใช่มีหน้าที่มาตอบโต้ไอ้คนพวกนี้นะครับนะแต่เนื่องจากการคอมเมนต์แบบนี้ก็ถือว่าไม่ให้เกียรติคนอื่น ช่องคนอื่นเรื่องคนอื่นครูไม่เคยเข้าไปยุ่งไปก้าวก่ายกับเขาถึงแม้ว่าเขาจะทำไม่ถูกต้องตามหลักการครูไม่เคยไปยุ่ง คุณเชื่อช่องไหนคุณศรัทธาคนไหนคุณก็ก็เชื่อไป มีท่านหนึ่งนะครับที่ครูทำรถ น่าจะเป็นรถกระบะ Isuzu D-Max ฟิวมันขาดพอฟิวมันขาดถ้าครูจำไม่ผิดน่าจะเป็นไฟหรี่มั้งครับมันไม่ติดเขาเรียกให้ครูไปดูครูก็ไปเช็ค เวลาฟิวมันขาดเนี่ยนะครับพอเช็คแล้วฟิวมันขาดครูก็ไปเอาฟิวสำรองเนี่ยไปใส่ เมื่อครูเอาฟิวสำรองไปใส่ถ้ารถเนี่ยมันใช้งานระบบมันใช้งานได้ตามปกติไม่มีปัญหาอะไรไม่ใช่ใส่ปุ๊บแล้วฟิวขาดเลยนะครับใส่แล้วไฟหรี่ไฟอะไรติดเป็นปกติครูก็ส่งงานเขาไป นะ ต้องไปนั่งเช็คทำไมว่าสาเหตุที่ฟิวขาดคืออะไร รถของท่านมีหลอดไฟสมัยก่อนเป็นหลอดไส้ เวลาใช้ไปไส้หลอดมันขาดคุณเข้าไปที่ร้านไหนเขาก็แค่ทำไมครับเปลี่ยนหลอดไฟให้ใหม่แท้เทียมคืออีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนหลอดไฟอันใหม่เข้าไปพอติดเครื่องปุ๊บขาดอีกเปลี่ยนอีกขาดอีกนั่นน่ะเขาถึงจะไปเช็คว่าเพราะอะไร ฟิวมันถึงขาดซ้ำซากหลอดไส้หลอดมันถึงขาดซ้ำซาก แต่เนี่ยแค่ฟิวมันขาดพอครูไปเช็คแล้วขาดครูเอาฟิวสำรองตรงตรงแอมตรงสเปคใส่ให้ ระบบเขาทำงานเป็นปกติท่านมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเปลี่ยนฟิวแล้วเนี่ยมันต้องไปตรวจสอบหาสาเหตุด้วยว่า ฟิวมันขาดเพราะอะไรไม่ใช่แค่เปลี่ยนฟิวเฉยๆนะครับครูและช่างหลายๆคนเขาไม่ได้ว่างงานเหมือนท่านนะครับ นะถ้าว่างงานท่านก็ไปเช็ค ให้เข้าใจให้ถูกต้องด้วย ครูเคยทำรถคาวาซากิเชียร์ให้พี่ปุ้ยทำคลิปลง YouTube ไป นะประกอบระบบต่างๆเสร็จสมบูรณ์เปิดสวิตช์กุญแจแปะฟิวขาด เอาฟิวตัวใหม่มาเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บแปะฟิวขาดถ้าอย่างเงี้ยเขาถึงไปตรวจสอบว่าเพราะอะไรเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจแล้วฟิวมันขาด อย่างเงี้ยผิดปกติต้องตรวจสอบไม่ใช่เอาลวดทองแดงไปพันแทนฟิว แต่ถ้าเกิดใช้งานไปฟิวมันจะขาดไส้หลอดมันจะขาดบ้างใช้ไปหลายเดือนหลายปีมันขาด ขยันขนาดที่ว่าเปลี่ยนฟิวต้องไปนั่งตรวจสอบหรือว่ามันขาดเพราะอะไร ว่างขนาดนั้นเลยเหรอครับ เพราะฉะนั้นจะคอมเมนต์อะไรอ่ะเอาความรู้สติปัญญาคิดไต่ตองก่อนที่สมองจะสั่งให้นิ้วจิ้ม คิดด้วย นะฮะ ผมเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับผมจะสอนคุณนะผมก็ต้องคิดก่อนเหมือนกันนะครับ ว่าที่สอนเนี่ยมันคือรถยี่ห้อนี้คันนี้มันมีปัญหาอาการมาอย่างนี้แล้วผมแก้อย่างนี้แล้วจบ นะฮะวันนั้นคลิปนี้ถ้าเกิดครูพูดจาดูไม่สุภาพรุนแรงอะไรไปเนี่ยนะครับครูก็ต้องกราบขอโทษท่านผู้ชมที่ท่านเป็นคนที่มีการศึกษา นะครับ การศึกษาไม่จำเป็นจะต้องจบปริญญาเอกหรอกครับท่านจะจบอะไรก็ได้ขอให้ท่านเคยเข้าโรงเรียน ยังไงครูบาอาจารย์เขาต้องสอนท่านว่าเฮ้ยคุณจะไปคอมเมนต์คุณจะไปตำหนิคนอื่นเนี่ยคุณคิดก่อน พิจารณาดูก่อน และคนที่คอมเมนต์มาแบบเนี้ยที่ครูพูดไปนะครับนอกจากมันจะไม่มีการศึกษาแล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่ใช่คนไทยด้วยเพราะฟังภาษาไทยที่ครูอธิบายออกไม่เข้าใจ นะฮะ เดี๋ยวครูให้ดูอีกทีนะเวฟคันนี้นะเออ เดี๋ยวเผื่อท่านจะเจอปัญหา รถของลูกศิษย์ครูคันนี้มันสตาร์ทมือได้นะแต่เนื่องจากตอนนี้เราจำลองว่าแบตไม่มีไฟแต่นั้นกดสตาร์ทมือไม่ทำงานอยู่แล้ว ครูสตาร์ทเท้าแทน เนี่ยเห็นไหมเครื่องยนต์ติดแล้วนะเนี่ยไฟเลี้ยวกระพริบ แต่ความชัดเจนไฟเลี้ยวไม่เหมือนเดิม แล้วความถี่ในการกระพริบไม่เหมือนเดิมผิดไปจากปกติ ครูบิดคันเร่ง เห็นไหมครับ ติดค้าง นะอ่านี่นะเห็นไหมติดค้างอ่า แล้วถ้าเกิดมันอยู่ในรอบเดินเบาตอนนี้รถคุณติดไฟแดงอยู่สมมตินะครับสมมตินะแล้วเกิดว่ารถคันหน้าเนี่ยเขาได้รับสัญญาณไฟเขียวแล้วแต่เขายังคุยโทรศัพท์เพลินอยู่อ่ะพี่ปุ้ยส่งมาตรงแต่นี่แล้วดูนะพอครูกดแต่ปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยเห็นไหมรถมันดับ
ดึงไฟมา
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามคลิปจากคนสอนที่โคตรมั่วจนจบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ